HTM 27 มิสไซล์ลอนเชอร์ภารกิจรุ่นปี 2026 เป็นเทคโนโลยีป้องกันเชิงยุทธศาสตร์เคลื่อนที่รุ่นล่าสุดที่ผสานวิศวกรรมล้ำสมัยเข้ากับความแข็งแกร่งที่ผ่านการทดสอบภาคสนาม สำหรับภารกิจความเสี่ยงสูงด้านนอก HTM 27 มีดีไซน์ทรงพลังและน่าเกรงขามฐานโครงรถ 16 ล้อหุ้มเกราะแบบ All Terrain สามารถรับมือกับสภาพการปฏิบัติการที่รุนแรงได้สีตัวถังเขียวมะกอกแบบดูดซับคลื่นเรดาร์ช่วยลดการตรวจจับทั้งด้วยสายตาและอินฟราเรด ด้านข้างติดตั้งระบบเสาอากาศสื่อสารขั้นสูง ขณะที่ด้านนบมีแท่นยิงมิสไซล์แบบยกขึ้นได้ซึ่งสามารถปรับยกและเล็งเป้าได้อย่างรวดเร็ว ไฟหน้าเลดกำลังสูงให้ความสว่างสูงสุดในภารกิจกลางคืน ด้านหน้ามีเกราะกันระเบิดเสริมความแข็งแรง ส่วนกระจกมองหน้าผลิตจากกระจกกันกระสุนหลายชั้นด้านข้างติดตั้งแผงเกราะโมดูลาร์ที่สามารถเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ตามความต้องการของภารกิจ ด้านหลังมีระบบขาตั้งไฮดรอลิกเพื่อยึดรถให้มั่นคงในระหว่างการยิง ภายใน HTM 27 ถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพและสะดวกสบาย เพื่อให้ลูกเรือสามารถทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้า ห้องควบคุมมีที่นั่งผู้บังคับการคู่พร้อมหน้าจอดิจิทัลแบบสัมผัสครบวงจร หน้าจอสามารถปรับการแสดงผลสำหรับระบบนำทางการเล็งเป้าหรือการตรวจสอบสถานะได้โต๊ะควบคุมของผู้ปฏิบัติการเชื่อมต่อระบบสื่อสารดาวเทียมที่มีการเข้ารหัสเต็มรูปแบบ ขณะที่ตำแหน่งคนขับมีจอแสดงผลแผนที่ภูมิประเทศแบบ3มิติพร้อมระบบช่วยขับอัตโนมัติ ภายในปิดผนึกและควบคุมสภาพอากาศเพื่อป้องกันฝุ่น สภาพอากาศรุนแรงหรือภัยสารเคมีวัสดุดูดซับเสียงและแรงสั่นช่วยลดความเมื่อยล้าในระยะทางไกล มีช่องเก็บอุปกรณ์ภารกิจชุดป้องกันและคู่มือปฏิบัติการที่นั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์พร้อมเข็มขัดนิรภัยแบบรัดทั้งตัวเพื่อความมั่นคงแม้ในความเร็วสูงหรือเส้นทางวิบาก ด้านสมรรถนะ HTM 27 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดรุ่นใหม่ที่มีกำลังบิดสูงแม้บรรทุกหนัก ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะปรับแต่งให้เหมาะทั้งทางเรียบและทางวิบาก ระบบกันสะเทือนอิสระทุกล้อทำให้ขับผ่านพื้นที่ขรุขระได้อย่างราบรื่น พร้อมระบบควบคุมแรงยึดเกาะอัจฉริยะที่ทำงานได้ทั้งในโคลน ทรายหิมะหรือหินความเร็วสูงสุดเกิน 100 กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงและชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แท่นยิงมิสไซล์สามารถกางได้ในเวลาไม่ถึง 2 นาที และมีระบบรักษาเสถียรภาพแม้บนพื้นที่ไม่ราบเรียบ ด้านความปลอดภัย HTM 27 ใช้เกราะป้องกันกระสุนระดับ 4 พร้อมแผ่นป้องกันระเบิดและกับระเบิดแสวงเครื่องใต้ท้องรถ มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในส่วนเครื่องยนต์และห้องลูกเรือ ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์รอบคัน 360 องศาพร้อมมาตรการตอบโต้เชิงรุกเช่นการปล่อยควันพรางตาและรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมมิสไซล์มีการป้องกันหลายชั้น เพื่อป้องกันการยิงโดยไม่ได้ตั้งใจและสามารถหยุดการยิงอย่างปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน ระบบกรองอากาศใช้ไส้กรอง HEPA และคาร์บอนกัมมันต์เพื่อป้องกันภัยจากสารเคมี ชีวภาพและรังสีระบบช่วยขับประกอบด้วยเรดาร์ป้องกันการชน การตรวจจับจุดบอดและกล้องถ่ายภาพความร้อน จุดเด่นของ HTM 27 คือความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ สามารถบรรทุกมิสไซล์ได้หลายประเภท ตั้งแต่จรวดยุทธวิธีระยะสั้นไปจนถึงระบบขีปนาวุธระยะกลาง เครื่องยนต์ไฮบริดช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดเสียง ทำให้เหมาะกับทั้งภารกิจประสิทธิภาพสูงและภารกิจลับ ความสามารถในการยิงและเคลื่อนย้ายตำแหน่งอย่างรวดเร็วช่วยหลีกเลี่ยงการโจมตีต้อต่อ ระบบควบคุมแบบดิจิทัลสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่าย NATO และพันธมิตรการออกแบบแบบโมดูลาร์ทำให้การอัปเกรดง่ายและยืดอายุการใช้งานหลายสิบปี ในด้านราคารุ่นพื้นฐานของ HTM 27 ไม่รวมมิสไซล์มีราคาประมาณ 7.5-8 ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่รุ่นเต็มออปชั่นพร้อมมาตรการตอบโต้ขั้นสูง เครื่องยนต์ไฮบริดและระบบเล็งเป้าจะมีราคาสูงกว่า 12 ล้านดอลลาร์ แม้ราคาจะสูงแต่เมื่อเทียบกับความยืดหยุ่นความอยู่รอดและอำนาจการยิงถือเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่คุ้มค่า สรุปแล้ว HTM